โดรนคืออากาศยานไร้คนขับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันถูกนำมาพัฒนาให้มีความเจริญก้าวหน้า เพิ่มศักยภาพการใช้งานให้สูงขึ้น และนอกจากจะมีการใช้งานโดรนเพื่อธุรกิจความบันเทิง หรือเพื่องานอดิเรกแล้ว โดรนยังมีการพัฒนาให้เป็นอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงของเกษตรกร หรือที่เราเรียกกันว่า โดรนการเกษตร
สำหรับ Nacdrone นะครับก็เป็นผู้ผลิต อากาศยานไร้คนขับทั้งด้านการเกษตร แล้วก็ด้านการกู้ภัยการช่วยเหลือนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับโดรนของเรานะครับรูปแบบอาจจะดูยังล้าสมัยอยู่ พอปีถัดมานะครับ1ปีถัดมาก็เริ่มมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นทั้งภาพลักษณ์ทั้งคุณลักษณะของตัวโดรนเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนไปปัจจุบันนะครับโดรนที่มีก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแต่ก่อนเราทำผลิตแค่5ลิตรนะครับ และในอนาคตก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกเพื่อสำหรับการภารกิจในการดับไฟป่าถึง 40-50 ลิตรนะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายที่เราจะวางเอาไว้เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดไปอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่ซื้อสินค้าไปนะครับเราจะมีการอบรมการใช้งานสำหรับ Nacdrone ให้ทุกท่านนะครับจนกว่าจะบินเป็นพอหลังจากฝึกอบรมจากสถาบันเราเสร็จแล้วนะครับก็จะมีใบประกาศนียบัตรให้นะครับแล้วก็นำใบประกาศนั้นเนี่ยแนบกับใบหนังสือคำขอขึ้นทะเบียนนะครับเพื่อไปยื่นเรื่องขึ้นทะเบียนกับสำนักงานการบินพลเรือนนะครับ การผลิตในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถซ่อมแล้วก็ service ดูแลลูกค้าได้อย่างเต็มที่ข้อดีของโดรนของเราเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายในการดูแลหลังจากที่ซื้อไปนะครับต่ำมากลูกค้าที่ นำเครื่องไปแล้วก็เครื่องมีปัญหานะครับเราก็จะมีเครื่องสำรองที่เราเตรียมเอาไว้ไป support ให้ลูกค้าก่อนในอนาคตนะครับเราจะพัฒนาไปถึงขั้นที่มีรถหน่วยบริการไปบริการดูแลถึงบ้านนะครับดูแลถึงพื้นที่การทำงานของลูกค้าเลย
Nacdrone ถือเป็นธุรกิจที่มีการพัฒนาเพิ่มศักยภาพ สร้างความเปลี่ยนแปลง และสร้างประโยชน์เป็นอย่างมาก ให้แก่เกษตรกรรมของประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่ง Nacdrone ยังมีการพัฒนาจากโดรนกู้ภัยที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และพัฒนามาเป็นโดรนการเกษตร ทั้งนี้ Nacdrone ยังมีการพัฒนาต่อยอดจากโดรนการเกษตร เป็นโดรนดับไฟป่า
โดรนของเรานะครับก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับมีโดรนส่งของนะครับซึ่งเป็น Rescue Drone นะครับทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสบียงส่งอาหารต่างๆให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ภัยพิบัติแล้วก็จะมีโดรนที่ใช้ในภารกิจของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำก็คือทิ้งทูบช่วยชีวิตนะครับในการที่จะเอาอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับทิ้งให้กับผู้ที่กำลังจะจมน้ำอันนี้เป็นโดรนที่ใช้ภารกิจของไร้กาดนะครับข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นโดรนที่ใช้สำหรับภารกิจการดับไฟป่านะครับอันนี้จะเป็นลำแรกของประเทศไทยนะครับที่จะนำไปใช้ในภารกิจดับไฟป่าจริงนะครับที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราในฐานะ Nacdrone นะครับเป็นผู้รวบรวมนะครับที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆที่พัฒนาแล้วเนี่ยมารวมกัน แล้วก็พัฒนาตัวโดรนนะครับจากแต่ก่อนจะเห็นว่าจาก 5 ลิตรเป็น 10 ลิตร 10 ลิตรเป็น 16 ลิตร 16 ลิตรเป็น 22 ลิตรนะครับเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับโดรนการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ และการบริการที่ดีต้องยกให้ Nacdrone โดรนเพื่อการเกษตรสำหรับเกษตรกร และชาวไร่ชาวสวน
ก็อยากจะให้ทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าปัจจุบันนะคะ เราพร้อมยินดีให้บริการลองฝึกบินก่อน ชอบไม่ชอบคือตัดสินใจกันได้อีกทีนึงอะค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาดูก่อน มาลองสัมผัส ของจริง ลองบินดู ถ้าถูกใจเขาตัดสินใจครับผม แต่ผมมั่นใจว่า Nacdrone ตอบโจทย์ได้ดีครับ
แค่คุณเปิดใจกับเทคโนโลยีตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมว่าจะมาตอบโจทย์กับพืชของคุณยังไงนะครับผมจะใช้กับชีวิตประจำวันของคุณยังไงนะครับแค่เปิดใจแค่นี้นะครับผมลองเข้ามาสัมผัสก่อนนะฮะ แล้วค่อยตัดสินใจ
หากท่านใดมีความสนใจสามารถสอบถามข้อมูลตามรายละเอียดได้เลยครับ ครอบครัวของ Nacdrone ยินดีต้อนรับโดรนไทยเพื่อคนไทย